กรมกิจการเด็กและเยาวชนประกาศแจ้งค่ะสำหรับเงินอุดหนุนบุตรในเดือนกันยายนนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่มีการเลื่อนจ่ายจริงๆต้องแปดกันยาใช่ไหมคะแล้วเลื่อนจ่ายมาเป็นวันนี้นะคะโอนเข้าบัญชีสิบเมื่อวานสิหรือวันนี้วันนี้สิบแปด
วันนี้สิบแปดค่ะ
<laughs> ดิฉันสับสนวันขอไปสิบแปดก็คือวันนี้นะคะหลังจากกรมบัญชีกลางค่ะประกาศเลื่อนจ่ายเงินอุดหนุนนะคะสำหรับอุดหนุนบุตรเดือนกันยายนนะคะจำนวนหกร้อยบาทเดิมทีต้องจ่ายศุกร์ที่แปดที่ผ่านมาทีนี้เนื่องจากว่าอยู่ระหว่างดำเนินการขอรับงบประมาณเพิ่มเติมล่าสุดค่ะกรมกิจการเด็กและเยาวชนประกาศแจ้งแล้วนะคะจ่ายเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดกันยายนกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.จะจ่ายเข้าบัญชีสำหรับผู้มีสิทธิ์วันนี้คุณผู้ชมแล้วก็มีการขออภัยมาด้วยในความล่าช้าที่เกิดขึ้น
อ่า
คุณผู้ชมตรวจสอบสิทธิ์ได้นะคะท่านที่มีสิทธิ์ในการรับเงินอุดหนุนบุตรนะคะของกันยายนไปดูในเว็บไซต์ของกรมกิจการเด็กและเยาวชนก็ได้หรือถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สอบถามผ่านทาง Facebook ของกรมกิจการเด็กและเยาวชน inbox ไปได้เลยนะคะ
วันนี้แล้วนะคะคุณแม่ทั้งหลายค่ะรับเงินอุดหนุนบุตรนะทีนี้ทางนี้ยังไม่มีบุตรก็เลยจำวันผิดนิดนึงนะคะ
วันนี้ค่ะ
<laughs> เป็นวันนี้นะคะเราจะจำแค่วันที่สิบหกของเดือนเท่านั้นแหละ
ใช่จำได้แค่นั้น
ตรวจหัวอย่างเดียว
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย